เปิดประสบการณ์เรียนรามด้วยตนเองฉบับเอดากันค่ะ สวัสดีค่ะในคลิปนี้นะคะเอดาก็จะพาทุกคนไปเปิดประสบการณ์เรียนรามด้วยตนเองนะคะฉบับเอดาที่เอดาจะมาแชร์ให้นะคะ ว่าเอดาเรียนรามยังไงนะคะ โดยที่ไม่เข้ามหาลัยเลยนะคะ คลิปนี้เอดามีคำตอบให้ทุกคนค่ะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ ทุกคนนะคะก็สามารถเลือกดูหัวข้อที่ตัวเองต้องการได้จากด้านล่างเลยนะคะ โอเค อย่างแรกที่เราจะมาพูดถึงนะคะ นั่นก็คือหนังสือค่ะ ในปีแรก ๆ ที่เอดาเรียนรามนะคะเอดาก็ใช้วิธีการอ่านหนังสือเองนะคะ ไม่ได้เข้าห้องเรียนแล้วก็ไม่ได้เรียนออนไลน์ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูการหนังสือของรามนะคะ มีทั้งหมด 3 รูปแบบโดยประมาณนะคะ ก็จะมี ชีตแดงนะคะที่เป็นที่นิยมมากๆนะคะ ก็คือชีตแดงนะคะ อันนี้ซื้อตรงข้ามรามนะคะ ได้มีคลิปด้วยนะคะ พาไปซื้อชีตแดงนะคะ ทั้งมือหนึ่งแล้วก็มือสองเลยนะคะ อย่างแรกก็คือชีตแดงนะคะ หนังสือแบบที่ 2 ก็คือหนังสือแบบเรียนแบบนี้ค่ะ ก็จะหนาๆแล้วแต่วิชานะคะ อันนี้เนี่ยก็จะซื้อที่ศูนย์หนังสือรามนะคะ อยู่ข้างในรามนะคะ แล้วก็อย่างที่ 3 นะคะ นั่นก็คือเป็นชีตแบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นชีตเอกสารค่ะ อันนี้เธอสามารถซื้อได้ที่ร้านถ่ายเอกสารใต้ตึกคณะมนุษยศาสตร์นะคะ มีวิชาอะไรบ้างก็สามารถดูได้ที่ร้านนะคะ ทางร้านนะคะก็จะแปะวิชาว่าทางร้านมีวิชาไหนบ้างนะคะ ที่สามารถซื้อได้นะคะ ก็มีทั้งหมด 3 รูปแบบนะคะกระดาน3รูปแบบแบบนี้นะคะ โอเคสำหรับวิชาไหนที่มีชีตแดงนะคะแล้วก็แนะนำว่าอ่านชีตแดงก็ได้ แต่ว่าบางวิชาบางเล่มนะคะ มันอาจจะไม่ตรงนะคะ นี่ก็แล้วแต่ว่าเราจะอ่านแบบไหนนะคะใครที่มีเวลานะคะ ก็สามารถอ่านควบคู่กันทั้ง2อย่างได้เลย ระหว่างหนังสือเรียนกับชีตแดงนะคะ อ่าน2อย่างพร้อมกันไปก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะดีมากๆปีแรกๆที่ได้เรียนนะคะได้เน้นอ่านชีตแดงอย่างเดียวเลยนะคะ แล้วก็สอบผ่านมาเรื่อยๆค่ะ ชีตแดงนะคะก็จะเป็นเหมือนกับสุ่มนิดนึงเพราะเราจะไม่รู้ว่ามันจะออกตรงกับชีตแดงไหมนะคะ โอเค ในรูปแบบที่ 2 ของการเรียนรามด้วยตัวเองนะคะ นั่นก็คือแอป RU on Demand ค่ะ ก็จะเป็นแอปของทางมหาลัยรามเลยนะคะ เป็นเทปบรรยายย้อนหลังนะคะ อันนี้ก็จะไม่มีทุกวิชานะคะ ส่วนใหญ่นะคะที่ได้เจอเนี่ยก็จะเป็นเล่มพื้นฐานที่เราต้องเรียนในปี 1 ปี 2 อะไรแบบนี้ที่แบบคนเรียนเยอะๆนะคะ อาจารย์ก็จะบันทึกเทปแล้วก็ไปอัปโหลดในแอปนะคะ แอปนี้นะคะก็จะมีดูได้ 3 เทอมย้อนหลังด้วยนะคะ ก็สำหรับใครที่แบบลง 2/65 อะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ แต่ว่ามันไม่มีก็สามารถย้อนกลับไปดูเทอมอื่น เทอมด้านหลังได้นะคะ เดี๋ยวเราจะบอกวิธีแล้วกันนะคะ โอเคมา โอเคค่ะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ อันนี้เนี่ยจะต้องมีรหัสนักศึกษาแล้วนะคะ แล้วก็สมัครที่ได้เคยพาสมัครแล้วนะคะ เป็นระบบของราม หลังจากที่เข้ามาหน้าตาแบบนี้แล้วนะคะ เราไปดูอันนี้เนี่ยคือเราเลือกส่วนกลางไปได้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นเทอมล่าสุด อันนี้เทอมล่าสุดก็จะเป็น 1/65 นะคะ แต่ว่าถ้าเราอยากดูของเทอมหลังๆนะคะ ก็สามารถกดย้อนหลังตรงกลางนี้เลือกส่วนกลางนะคะสำหรับใครที่เรียนส่วนกลางเลือกภาคเรียนที่เราต้องการนะคะ สมมติว่าเราเรียนภาคที่ 1ละกัน แล้วก็ปีการศึกษา 64 ก็กดค้นหา แล้วก็เลือกวิชาได้เหมือนปกติเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการดูย้อนหลัง 3 เทอมย้อนหลังนะคะ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งนะคะสำหรับใครที่แบบมีเวลานิดหน่อยนะคะ แล้วก็อยากเรียนตามเวลาที่อาจารย์จัดไว้ให้ แต่ว่าไม่สะดวกเข้าไปเรียนที่มหาลัยนะคะ ก็สามารถดูได้ทางเว็บไซต์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการดูสดเลยนะคะ แล้วก็วิชาที่อาจารย์จะถ่ายทอดสดเนี่ยก็จะเป็นวิชาที่มีนักเรียนเรียนเยอะนะคะ หรือว่าเป็นวิชาจำเป็นวิชาบังคับอะไรแบบนี้นะคะ เรามาพูดถึงเว็บไซต์นั่นก็คือเว็บไซต์ Cyber Classroom ของ RU นะคะ อันนี้จะเป็นเทอมของ2/65 แล้วนะคะ เพราะว่า1/65 มันจบไปแล้วนะคะ เราเลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ ก็สามารถดูได้เลย อันนี้จะไปดูที่ห้องเรียนแล้วก็วิชานะคะ ได้ในมร30 นะคะ ก็ไปดูว่าวิชานี้เราเรียนวันไหนอะไรแบบนี้นะคะ แล้วเรียนห้องไหน สามารถมาเลือกห้องจากตรงนี้ได้เลยนะคะไอด้าก็เคยเรียนแบบนี้เหมือนกัน อันนี้ก็จะแบบแล้วแต่เน็ตว่าจะ delay แค่ไหนหรือว่าอะไรยังไง แต่ว่าช่วยได้เยอะมากๆสำหรับคนที่อยากเรียนสดแล้วไม่มีเวลาเข้าไปเรียนในมหาลัยนะคะ ก็สามารถเรียนสดออนไลน์ได้เลยทันทีนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ทั้งหมด 3 ช่องทางนะคะ ที่เราสามารถเรียนด้วยตัวเองได้นะคะ และเป็นช่องทางที่เอด้าใช้ตอนที่เอด้าไม่ได้เข้าไปเรียนในมหาลัยค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องให้เอด้าด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย